คนออกมาเดินเยอะมากเลยตอนนี้ขนาดนี้คือวันอังคารนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พลอยจะพาเพื่อนๆไปที่เมือง Birmingham ซึ่งเป็นเมืองที่พลอยมาเรียนป.โทหนึ่งปีเต็ม หลายๆคนมักจะบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ากลัว คนดำอยู่เยอะ มันจะเป็นอย่างที่ทุกคนคิดหรือเปล่า พลอยจะพาไปดูเอง Birmingham เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่มากๆ ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากลอนดอนเท่านั้นเอง เมืองนี้มีคนหลากหลายมากๆนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเมืองอุตสาหกรรม มีทั้งคนอังกฤษเอง คนอินเดีย ปากี คนเอเชีย คนจีน คนแอฟริกา คนอาหรับ คือหลากหลายเชื้อชาติมากๆ ซึ่งมีทั้งข้อดีข้อเสียนะ ข้อเสียหลักๆก็คือบางคนจะกลัว เพราะเห็นคนดำเยอะถ้าเทียบกับเมืองอื่นๆ แต่ก็มีข้อดีเหมือนกัน อย่างร้านอาหารต่างๆก็มีให้เลือกหลากหลายมากๆ มีวัดไทย มีโบสถ์ มีความหลากหลายที่ทำให้เรามองเห็นโลกได้กว้างขึ้น นี่เลยจะเป็นตรง City Center นะคะ แต่ว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่ประมาณเก้าโมงก็เลยจะเงียบๆหน่อยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์แล้วก็มี shopping mall ตรงนี้นะคะ นี่มีร้านอาหารหลายร้านเลย เดี๋ยวเข้าไปดูกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนมันเปิด ทุกอย่างจะอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย แล้วก็ตรงนู้นเนี่ยจะเป็นตลาด แล้วก็มีพวกไชน่าทาวน์อะไรอย่างเงี้ย แถวนู้นต้องเดินไปทางโน้น แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น mall นะคะ จะมีร้านอาหารต่างๆ มีร้านอาหารไทยตรงนู้นด้วย เพราะเคยมาทำงานที่นี่ด้วย เดี๋ยวตอนนี้เรามาลองเช็คราคากันอีกรอบว่าที่ไทยกับที่อังกฤษที่ไหนราคาถูกกว่ากันนะคะ นี่ ที่นี่เขาก็มีค่ะ แต่ว่าทุกคนจะเห็นไหมคือแป้นมันก็จะเป็นแป้นอังกฤษเลยนะ ลองเปรียบเทียบกันกับที่ไทย
ราคาแพงขึ้น หนึ่งหมื่นบาท
อืม นี่เลยที่นี่ก็จะมีรถไฟรถแทรมอย่างนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นรูทสั้นๆที่แบบวิ่งไปในเมืองเฉพาะในเมืองเลย อืม ข้างนอกก็จะต้องเป็นบัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้นะคะพออยู่หน้าร้านกาแฟที่เขาฮิตๆกันชื่อว่านี่ Medicine เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นไงนะ ตามมาตามมา นั่งนี่ใช่ไหม นี่เราอยู่ข้างในคาเฟ่กันแล้วนะคะ ก็สั่งมานิดหน่อย ที่นี่จริงๆพลอยก็ไม่เคยมานะ มันเป็นน่าจะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ใน Birmingham แต่ว่าเห็นมีคนลงใน ไอ จี แบบน่ามาก็เลยลองมาดู บรรยากาศดีเลยแหละ ใครบอก Birmingham น่ากลัว เออแป๊บเดียวนะคะ คนเยอะมาก นี่ประมาณ สิบเอ็ดโมง เรามาก่อนเขาแป๊บเดียวเองอะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ คนออกมาเดินเยอะมากเลย ตอนนี้ขนาดอันนี้คือวันอังคารนะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นว่าแบบในเมืองเนี้ยมันก็จะคึกคักแล้วก็มีคนอยู่เยอะมากๆ แล้วก็หลากหลายเชื้อชาติมากๆ บางคนเขาก็เลยบอกว่ามันดูไม่ปลอดภัย แต่เราว่ามันก็โอเคนะ เดี๋ยวลองเดินไปด้วยแล้วเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูว่ามันน่าอยู่หรือเปล่า เราเดินมาอีกนิดนึงจากเมื่อกี้ก็เจอ Grand Central แล้วนะคะ แล้วก็ข้างในจะเป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดของเมือง เดี๋ยวพาไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในของ Grand Central ก็คือสถานีรถไฟนั่นเอง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจุดที่มาเดินทางไปเมืองอื่นๆ มันเป็น hub ที่ใหญ่มากๆของเวสต์มิดแลนด์นะคะ จะไปลอนดอนก็ง่าย จะไปเอ่อข้างบนทางเหนือสกอตแลนด์อะไรเงี้ยก็ง่ายมากๆ อืม ตอนนี้เราขึ้นมาอีกชั้นแล้วนะคะ ชั้นบนเนี่ยจะเป็นพวกร้านอาหารแล้วก็ช็อปต่างๆ นี่เลย ก็เหมือนว่าไว้มาเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินก่อนที่จะขึ้นรถไฟนะคะ ที่นี่จะเป็น station ใหญ่มากๆเลยทุกคน แล้วก็มีห้างด้วยชื่อว่าจอห์นลุยส์อยู่ในนี้ อืม เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้ เวลาพลอยจะไปลอนดอนเงี้ยพลอยก็จะมาขึ้นที่นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวเองทุกคน แล้วก็ราคาไม่แพงมากเพราะว่าที่ Birmingham เนี่ยเป็น hub ของรถไฟสามารถไปที่ไหนก็คือสะดวกแล้วก็รถต่างๆเนี่ยเขาจะชอบมาเปลี่ยนสายที่ Birmingham เพราะฉะนั้นก็สะดวกสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะ เนี่ยทุกคนจากที่เราเดินนะคะ ตอนแรกเมื่อเช้าเนี่ยเราเดินมาจากอย่างนี้แล้วเราก็ผ่านโบสถ์ใช่ไหมข้างขวาจะเป็นห้าง Selfridges นะคะ เป็นห้าง indoor แล้วก็เดิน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 ไปเนี่ยค่ะ เป็นแถวร้านกาแฟที่เราไปนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพวกร้านค้าต่างๆที่อยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้อยู่ในห้าง แต่ก็ยังเป็นพวก shopping places ต่างๆ ทีนี้เราก็เดินเดินมาแถวนี้ก็จะเป็น Grand Central ที่มี New Street Station อยู่ อย่างที่บอกว่าในเมืองเนี่ย City Center ของ Birmingham เนี่ย มันก็จะเป็นแนวนี้เป็นแบบ shopping center นะคะ ก็มันก็จะประมาณนี้จะไม่ได้มีที่ท่องเที่ยวแบบสวยงามแบบแบบท่องเที่ยวจ๋าๆอย่างที่เมืองอื่นเขามี แต่ว่ามันจะเป็น hub ที่คนมากันเยอะ แล้วก็มาเพื่อช้อปปิ้งสนุกนั่นเอง ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ทำให้พลอยเลือกเมืองนี้ทุกคน เพราะว่าตอนที่อยู่ที่ไทยอ่ะพลอยก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมแล้วก็เราชินกับการเดินห้าง เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเมืองเล็กเมืองใหญ่ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ว่าเราอยากให้มันมีห้างมี indoor ที่เราสามารถไม่ว่าจะหน้าไหนหน้า summer หน้าหนาว เราก็สามารถมาเดินเล่น แล้วก็เดินช้อปปิ้งดูนู่นดูนี่ได้ เพราะว่าพลอยเป็นคนที่แบบถ้ามีห้างก็คือไม่เหงาเลยค่ะ รู้เลยว่าเป็นคนยังไง ตอนเวลาบ่ายโมงนะคะ เทียบกับเมื่อเช้าที่มาเดินเล่นกัน คนแบบเยอะสุดๆตอนนี้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนี่อ่ะไป เดี๋ยวเราจะเดินเข้าห้างนี้กันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูว่าข้างในห้างมีอะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ด้านในแล้วนะคะของ มอลล์บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ก็ feel แบบห้างแบบที่ไทยอะทุกคนก็มี shop นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ร้านชานมทุกคนฮอตฮิตเวอร์มาถึงตรง Selfridges แล้ว มันก็จะเชื่อมกันเลยนะคะ มีข้างบนหลายชั้นมาก เข้าไป ในนี้ก็จะมีพวกของแบรนด์เนมแบบ high-end เยอะขึ้น อะไรเงี้ย มีแบบ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่า พวก Louis Burberry Gucci อะไรเงี้ยอ่ะลองไปเดินดูกันโอ้ย มีนี่ด้วย Bearbrick นะคะ
ไม่ถูกนะเนี่ยพออยู่เนี่ย
อืมร้อยหกสิบ
เด็กวิ่งชนหล่นนี่ร้องอ่ะ
อืม นี่ตรงนี้เป็นร้านทงคัตสึราเมนนะคะ อร่อย ก็มีร้านอาหารต่างๆ อันนี้อยู่ใน Selfridges นะคะ ด้วยความที่ห้างนี้ใหญ่นะคะ คนจากเมืองอื่นบางทีเขาก็จะนั่งรถไฟมา แล้วก็มาลง city center เลย แล้วก็มาเดินช้อปปิ้งกันเนี่ยค่ะ ใน Selfridges นะคะ จะมีหลายโซนมาก เป็นแบบโซนเด็ก โซนผู้หญิง โซนผู้ชาย แล้วที่สำคัญคือมันเป็น high-end ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดู เหมือนเป็นแบบสวรรค์ของผู้หญิงอย่างเรานะคะทุกคน อืม
วันนี้กระเป๋ามันไม่มีสไตล์เหมือนกันนะ
และนี่คือแบรนด์ที่ทุกคนใฝ่ฝันค่ะ คุณค่าที่คุณคู่ควร น่ารัก แน่นอนว่าที่นี่ของมันก็จะไม่ได้เยอะเท่าที่ลอนดอนนะคะ แต่ว่ามันก็พอมีให้เราเดินแบบสนุกสนานไม่ไม่เหงามากที่นี่ นี่ร้านต่อไปที่เราจะมากินคือชามาทังกาเป็นร้านอินเดียนะคะ ลุย ครับ รอคิวก่อนนะคะ เราไม่ได้จอง นี่เลยเมนู กินจะหมดแล้วลืมถ่ายนะคะ นี่ต้องเจมอย่างนี้
ถ่ายของพี่ดิ
นี่ อันนั้นก็จะหมดแล้วเหมือนกัน <laughs> อร่อยไหมคะ
เหลือลูกเดียว
อร่อย แนะนำเลยทุกคน ลองชิมหน่อย
เฮ้ยที่มันแถวตอบรับร้าน ข้าว
นี่ถ้าถามว่าพลอยชอบกินชานมร้านไหนต้องร้านนี้เลย อีเลมอน กินตั้งแต่ตอนอยู่มหาลัย แล้วตอนนี้เราอยู่ในย่านไชน่าทาวน์แล้วนะคะ ก็จะมีร้านอาหารเอเชียเยอะมากเลย
นี่
ค่ะ
ใช่หน้า
เราปล่อยผ่านเข้าไปนะคะ เราเดินไปดูสิ่งที่น่าสนใจดีกว่า นี่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นซูเปอร์เอเชียนะคะ เป็นซูเปอร์ใหญ่ที่อยู่ในเมือง มีของสด มีผักสด อะไรที่เกี่ยวกับเอเชีย เครื่องปรุงเอเชีย แต่ถ้าเป็นแบบขายของสดทั่วไปก็ต้องเป็นในนู้น มีพวกซีฟู้ดด้วยนะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนรถบัสแล้วค่ะ เตรียมกลับบ้าน เดี๋ยวมาใหม่นะ Birmingham อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พลอยด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าที่มหาลัย Birmingham ค่ะ